อย่างอีกหนึ่งคนครับที่ต้องบอกว่าล่าสุดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นบุคคลพิเศษที่ทำให้หลายคนเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้เรียกร้องสิทธิเสรีภาพ แล้วก็การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคุณผู้ชมครับจำคำนี้ได้นะ Queen of Dance พี่ตินาคริสติน่า
อืม ใครจะลืมล่ะคะ
ไม่มีทางลืมนะ
ไม่มีทางลืมจริงๆ คนคนนี้นะคะ นอกจากเพลงของเขายังอยู่ในหัวใจของใครหลายคนนะคะ ล่าสุดเขาได้รับภารกิจค่ะ คุณผู้ชมที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ของหัวใจเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่า
อืม
UNFPA ค่ะ หรือว่ากองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย แต่งตั้งให้พี่ตินาค่ะ เป็น Champion of UNFPA คนแรก
โอ้
ของประเทศไทย เพื่อทำอะไรร่วมเป็นกระบอกเสียงค่ะ
ครับ
แล้วก็ขับเคลื่อนสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ความเท่าเทียมทางเพศ
ครับ
แล้วก็ยุติความรุนแรงทางเพศด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่เป็นเหยื่อของความรุนแรงเนี่ยทุกรูปแบบเลย และทุกเพศทุกวัยด้วยนะ
อืมพี่ตินาเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าจริงๆแล้วมีคนมาพูดคุยกับเธอแชร์ประสบการณ์กับเธอเยอะมากๆเรื่องราวของการถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นสามีของเพื่อนทำร้ายเพื่อนของเธอเอง
ค่ะ
หลายๆคนพี่ตินาเก็บเรื่องราวตรงนี้มาเล่าให้เราฟังครับ
ตินาก็มีเพื่อนที่ถูกสามีทำกระทำอะไรเงี้ยนะคะตินาก็มีรู้จักนั่นถึงบอกว่าแบบอืมมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะคนรักคนที่รักกันเนี่ยไม่ควรจะทำร้ายกันนะคะหรือว่าใครก็แล้วแต่ก็ไม่ควรจะทำร้ายกันมันไม่ควรมันไม่ควรเกิดขึ้นอ่ะมันมีหนึ่งมันก็มีสองนะมันถึงบอกว่าอย่างบางคนเขาบอกว่าอ่ะสามีทำร้ายภรรยาอย่างเงี้ยบางคนอาจจะบอกว่าโอเคแบบว่าไม่เป็นไรครั้งหนึ่งผ่านแต่ว่าเราบอกเลยมีครั้งที่หนึ่งมันต้องมีครั้งที่สองมันไม่ถูกต้องที่ผู้หญิงจะอยู่เงียบแล้วไม่มาออกมาพูดว่าฉันโดนกระทำอยู่มันอาจจะไปถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้ใช่ไหมคือมันมันมันรุนแรงดีกรีความรุนแรงเราไม่รู้หรอกมันจะไปได้ถึงไหนนะคะแล้วก็ปัญหาของบ้านเราตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเสมอมาและยังมีอยู่นั่นคือเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงนะคะภายในครอบครัวไม่ว่าความรุนแรงไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายก็ถูกกระทำได้เราก็พยายามที่จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เราพยายามที่จะกระจายข้อมูลให้มากที่สุดมันไม่ใช่เรื่องของบ้านนี้หรือบ้านนี้มันเป็นเรื่องของทุกบ้านของทุกคนที่จะร่วมมือกัน
ย้ำนะคุณผู้ชมการออกมาช่วยเหลือรณรงค์หรือว่าการเป็นกระบอกเสียงในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการทำร้ายร่างกายแต่เพียงอย่างเดียวนะคะความรุนแรงปัจจุบันนี้เนี่ยมันมาได้หลายรูปแบบคุณผู้ชมบางทีคำพูดก็แล้วแต่
ครับ โอ้ ครับ
คำพูดบางอย่างเนี่ยพอมันไปกระแทกใจคนเนี่ยนะมันก็สร้างทำให้เกิดบาดแผลในใจได้เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการประจานลงโซเชียล
อืม โอ้
หรือแม้กระทั่งปัจจุบันที่เราเห็นว่าเหล่าศิลปินดาราก็โดนคอมเมนต์ในทางเสียหายหาย
ครับ อือฮึ
อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำความรุนแรงเช่นเดียวกัน
แล้วไม่ใช่เฉพาะเพศหญิงเพศชายมาทำเพศหญิงอย่างเดียวนะคุณผู้ชมฮะจะเพศหญิงชาย แอล จี บี ที คิว พลัส หรือใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือคุณเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์ช่วยเหลือกันหน่อยโทรแจ้งได้ครับคุณผู้ชมครับจดเบอร์ให้ผมหน่อยนะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นี่คือเบอร์ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ส่วนอีกหนึ่งเบอร์ครับหนึ่งหกหกเก้า
ค่ะ
สายด่วนให้บริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนอกสถานพยาบาล เพราะคุณอาจจะเป็นหนึ่งฟันเฟืองหรือว่าจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้ใครสักคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้
ใช่ แล้วคือคำพูดนะ เข้าใจนะ ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะบอกเรื่องของผัวเมียอย่าไปยุ่งกับเขา
อ่า ใช่ไหมคำนี้
แต่ถ้าปัจจุบันเราเห็นผัวเมียทะเลาะกันตีกันอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชม
อ่า
ถ้ามันเกิดความรุนแรงถึงแม้กระทั่งเลือดตกยางออกแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ครับ
หนึ่งหกหกเก้า เลยค่ะ
คือไม่ต้องไปห้ามทับเขาก็ได้แต่โทรเอา
ใช่คือ ถ้าไปเองเดี๋ยวโดนด่า
อ่า
โทรเลยดีกว่าให้มารับเลย
ถูกต้องโอ้แม่ขอบคุณพี่คริสติน่าของเราด้วยนะทำให้เรารู้ช่องทางมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ